ข้อที่ยี่สิบหก ดาเนียลบทที่เก้า ข้อยี่สิบหก มีคนถามว่าทำไมพักนี้ทั่วโลกเนี่ยมีการน้ำท่วมโลก ดาเนียลบทที่เก้าข้อยี่สิบหกพูดชัด ครับ โอ้โหพี่มันไม่ออก ต้องให้พี่จุ้ยช่วยช่วยอ่านนะ ออกไหม ไม่ทราบพี่น้องคนไหนเก่งอังกฤษไหมครับ ตัวนี้อ่านว่าอะไร อาจารย์หนุ่มอ่านได้ไหม เอ้ยตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะตัวเนี้ย ตัวนี้อ่านว่าอะไร ฮะใครเก่งอังกฤษช่วยอ่านหน่อยสิครับอาจารย์วิลเลียมไปไหน ไม่มา อาจารย์สหัสได้ไหมครับอาจารย์ ไม่ได้ ไม่เคยเห็นใช่ไหมอาจารย์แต่ตัวเนี้ยอยู่ในพระคัมภีร์ อาจารย์ว่า ใครใครสังเกตสะกดเก่งนะ ไม่รู้ผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ แต่เนี่ยเป็นชื่อของเมทูเสลา เมทูเสลา เมทูเสลาคือใครคนที่อายุเก้าร้อยหกสิบเก้าปีอายุยืนนานที่สุดในพระคัมภีร์เมทูเสลาอายุยืนยาวที่สุดเลยเมทูเสลาชื่อนี้เป็นภาษายิวแปลว่า เขาตายเมื่อไหร่น้ำท่วมโลก เขาตายเมื่อไหร่น้ำท่วมโลก คนที่ตั้งชื่อเมทูเสลามีชื่อว่าลาเมกลาเมกเป็นคนแรกในโลกที่ไม่พบกับความตายดำเนินกับพระเจ้าสามร้อยปีแล้วถูกพระเจ้าทำไมครับรับขึ้นลูกชายเขาเนี่ยชื่อเมทูเสลาเมทูเสลาว่าเขาตายเมื่อไหร่ น้ำท่วมโลก อ่าดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปดูนะ วันที่เมทูเสลาตายก็คือวันที่น้ำท่วมเลยครับน้ำท่วมโลกโนอาห์อายุหกร้อยปีพอดีเลย ตอนนี้ชื่อของเขาเนี่ยเมทูเสลาตายเมื่อไหร่น้ำท่วมโลกภาษาอังกฤษใช้คำนี้ครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรดีลุกไหมไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะมันคงไม่ใช่ดีลุกอ่ะแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เยอะ ตัวนี้ใช้ครั้งเดียวในพระคัมภีร์ก็คือตอนที่โนอาห์น้ำท่วมเลยครับน้ำท่วมโลก ตัวนี้แปลว่าน้ำท่วมอันนี้ก็แปลว่า อันนี้ก็น้ำท่วมอันนี้ก็น้ำท่วมแต่ท่วมนี้กับท่วมนี้คนละท่วม นะที่จริงภาษาไทยลึกกว่าภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยมีน้ำท่วมปาก <laughs> อันนี้อีกสำนวนหนึ่งแต่ท่วมตัวเนี้ยนะมันคือท่วมมิดทั่วโลกคือมิดเลยนะไอ้ตัวเนี้ยเป็นคำเฉพาะของภาษาอังกฤษคือมิดทั่วโลกเลยตัวเนี้ยนะใช้เฉพาะสมัยของอะไรครับโนอาห์แต่ตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ย มันท่วมเป็นหย่อมๆเข้าใจหรือยังครับมันไม่ใช่ทั้งโลกดังนั้นเนี่ยที่พระเจ้าบอกว่าสัญญาว่าต่อไปนี้พระองค์จะไม่ให้น้ำทำไม ท่วมโลกอีกเลยก็คือตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ หลายคนที่เข้าใจผิดนะอาจารย์พระองค์สัญญาไม่ให้น้ำท่วมโลกไง นี่น้ำท่วมนะ อันนี้มันฟลัดมันไม่ใช่อันนี้ไอ้นี่ทั้งโลกเลยเข้าใจนี้ไหมครับทั้งโลกเลยเวลานี้พอจะเข้าใจหรือเปล่า ตอนนี้น้ำท่วมโลกยุคปัจจุบันเนี่ยน้ำท่วมนี้มีหลายประเทศเนี่ยเป็นเพราะอะไร ขอพี่น้องดูดาเนียลบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบหก เห็นไหม ที่สุดปลายของมันจะมาถึงด้วยอะไรครับ ด้วยอะไรครับ ด้วยน้ำอะไร อันนี้คือหมายสำคัญหรือว่าคำทำนายของดาเนียลก็คือยุคสุดท้ายจะมีการอะไรครับน้ำท่วมและสงครามที่จริงในพระคัมภีร์มีเยอะจริงๆจับไว้เด้อเดี๋ยวคลอดเด้อเนี่ยเดี๋ยวคลอดเด้อเนี่ย เดี๋ยวคลอดเด้อเนี่ยเดี๋ยวคลอดเดือนเก้าเดี๋ยวคลอดแล้ว คุณพี่ดูแลเมียดีๆเนอะเดี๋ยวคลอดเด้อ อาจารย์ครั้งที่แล้วเทศอยู่คริสตจักรหนึ่งอ่ะโอ้ยอีกวันอีกหลายหลายวันคลอดที่ไหนได้พอเทศเสร็จปุ๊บตอนบ่ายคลอดเลย บอกหมอนัดวันพฤหัสระวังนะเดี๋ยวคืนนี้คลอดว่าไง เออถ้าถ้าคลอดวันนี้ก็ตั้งชื่อนี้เลยครับดีลุก เนี่ย น้ำท่วมเนี่ยก็คือคำทำนายในดาเนียลผมเคยอธิบายพี่น้องฟังว่าทำไมก่อนโลกแตกคือปลายสุดท้ายเนี่ยจึงมีน้ำท่วมอันนี้ไม่ยาก นะพี่น้องก็ทราบดีพระเจ้าเนี่ยสร้างอะไรครับ มันต้องเปิดไฟเปิดปิดเลย คือพระเจ้าสร้างโลกเนี่ยสมดุลมากสมดุลไหม สมดุลมากครับคุณรู้ไหมโลกนี้สมดุลมากพระเจ้าสร้างโลกเนี่ยมีอยู่สี่ส่วนสี่ส่วนเนี่ยเป็นน้ำกี่ส่วน น้ำเนี่ยสามส่วนนะส่วนดินเหรอครับ นี่เป็นการออกแบบที่ยอดเยี่ยมมากของพระเจ้าครับนี่สมดุลมากเลยไม่มี ไม่มีการออกแบบที่สมดุลมากเท่านี้เลยนักวิทยาศาสตร์ได้การได้ค้นพบว่าพระเจ้าได้ออกแบบทำไม นะทุกอย่างในโลกล้วนแต่สมดุลในอากาศเราในอากาศของเราเนี่ยมีออกซิเจนอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คุณเห็นไหมนี่เป็นการออกแบบที่พอเหมาะเลยถ้าคุณอยู่ในบรรยากาศที่มีออกซิเจนยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คุณจะรู้สึกสดชื่นถ้าน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คุณจะรู้สึกอะไร ติดอึดอัดอึดอัดอะถ้ามากกว่าล่ะ ก็มากก็ดีแต่อย่ามากไปนะจุดไฟปุ๊บเลย มันช่วยไฟติดนะโอโซนเลยนะยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอเหมาะเลยครับให้กับมนุษย์เลย ตอนนี้พื้นที่เป็นพื้นผิวน้ำเนี่ยเยอะเพราะอะไร นะเพราะเวลาพระเจ้าสร้างโลกเนี่ยดวงอาทิตย์มันส่องมาที่โลกใช่ไหมครับมันร้อนมันมันต้องมีแผ่นอะไรเยอะ มีแผ่นอะไรเยอะ แผ่นน้ำเยอะแผ่นน้ำเยอะเพื่อทำไมครับ เวลาแสงอาทิตย์ส่องมาปุ๊บมันทำไม มันจะสะท้อนเป็นกระจกแผ่นใหญ่แล้วก็สะท้อนออกไปทำให้โลกนี้ทำไมครับไม่ร้อนจนเกินไปและไม่หนาวจนเกินไปมันอบอุ่นพอดีอ่ะนะแต่ยุคสุดท้ายมันทำไมมนุษย์สร้างอะไรครับปรากฏการณ์ม่านเรือนเลยกระจกกำแพงมาหึมาเลยคาร์บอนไดออกไซด์กลุ่มก๊าซมนุษย์ทำลายสภาพแวดล้อมนะตอนนี้พอทำลายสภาพแวดล้อมเนี่ยโลกเราเนี่ยปรับตัวไม่ทัน คุณเคยทานอาหารแล้วอาเจียนออกมาไหมครับ เวลาคุณทานอาหารแล้วอาเจียนออกมาแสดงว่าในตัวคุณเนี่ยมันปรับตัวไม่ทัน ปรับตัวไม่ทันตอนนี้โลกเนี่ยมันกำลังปรับตัวมันปรับตัวทำไมครับไม่ทันเพราะการเปลี่ยนแปลงของมันทำไมครับ มันมันเร็วเกินไป การปรับตัวมันเนี่ยเร็วมากเลยครับนะดังนั้นเนี่ย เวลานี้แสงที่ยังสะท้อนมาปั๊บเนี่ยไอ้แผ่นแผ่นน้ำเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ทำไมครับ สะท้อนเหมือนเดิมแต่พอสะท้อนไปเดิมปุ๊บมันทำไม มันไม่สามารถทะลุออกไปชั้นบรรยากาศได้มันทำไมครับ มันตีกลับ พอตีกลับจะเกิดสองอย่างเกิดขึ้นสองอย่างเกิดขึ้นอย่างแรกอะไรครับเพราะว่าแกนกลางของโลกเนี่ย มันเป็นตะเข็บเบสบอลตะเข็บเบสบอลตะเข็บอย่างนี้นี่ตะเข็บอย่างนี้พอความร้อนมันเกิดขึ้นในโลกโลกเป็นวัตถุนะพอวัตถุเจอความร้อนมันทำไมครับ วัตถุเจอความร้อนมันทำไมครับขยายเอาจริงๆไม่เชื่อดูหน้าร้อนหุ่นคุณสิหุ่นคุณหน้าร้อนรู้สึกทำไมครับมันบวม แต่พอหน้าหนาวทำไม มันหดๆยังไม่รู้ ร่างกายวัตถุ โอเค โลกเราเนี่ยเป็นวัตถุพอมันเจอความร้อนเสร็จมันทำไมครับ เปลือกโลกมันทำไม เปลือกโลกขยายพอขยายเสร็จเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดรอยแยกพอขยายเนี่ยมันไม่ได้ขยายงี้มันขยายแบบปิดงี้ ปิดรูปิดงี้ พอคึบเนี่ยมันจะเกิดรอยแยกเต็มหมดเลยรอยแยกไปที่ไหนก็เกิดการอะไรครับ แผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่นั่นดังนั้นเนี่ยยุคสุดท้ายจะมีการแผ่นดินไหวทำไมครับมากขึ้นเรื่อยอย่างที่สองน้ำท่วมอะไรพี่ จริงมั่วนิ่น อย่างที่สองที่เกิดน้ำท่วมเพราะอะไรเพราะโลกมันร้อนขึ้นเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างอะไรครับ ขั้วโลกเหนือขั้วโลกอะไรครับใต้ให้รักษาสมดุลของน้ำแต่ตอนนี้โลกมันร้อนขึ้นอะไรเกิดขึ้นล่ะ มันก็เกิดการอะไร ปรับตัวเดี๋ยวนี้น้ำท่วมเป็นหมายสำคัญหนึ่งโลกใกล้แตกแล้ว โลกใกล้แตกแล้วดังนั้นพูดตามผม วันเวลาพระเจ้าใกล้จบแล้ว พระคุณของพระเจ้าให้แก่เราไม่มีวันสิ้นสุด แต่โอกาสที่จะรับใช้พระเจ้า มีวันสิ้นสุด รีบฉวยโอกาสนะครับ รีบฉวยโอกาส อาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลพูดในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ดบอกว่าเหตุฉะนั้นจงฉวยโอกาส คำว่าฉวยโอกาสนี่ผมประหลาดใจมากครับภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษแปลคนละเรื่องเลย ภาษาไทยแปลว่าจงฉวยโอกาส ภาษาจีนบอกว่าอ้ายสีกวงยิน พูดหน่อยอ้ายสีกวงยิน แต่ภาษาอังกฤษนะตลกมากใช้คำว่า redeem the time redeem redeem แปลว่าอะไร ไถ่ โอ้โห สามคำนี้นะมารวมตัวกันแล้วสนุกเลยครับวันหลังเทศให้ฟังสนุกมากสามคำนี้อ้ายสีกวงยิน อะไรครับ ฉวยโอกาสแล้วก็ redeem the time โอ้สามคำนี้นะเอาผสมกันปุ๊บคุณได้โค้งเทศนาโค้งที่เยี่ยมมากเลยนะครับแต่หัวข้อที่ผมจะเทศนาในค่ำคืนวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่สัมมนาในครั้งนี้ด้วยคือรู้ว่าไงว่าจริงหรือเท็จภาคสองคือ back to the อะไรครับ Eden ก่อนที่ back to Eden นะดูนี่ก่อน ไม่มานะ ช่วยอ่านหน่อยครับ พี่ยังลบไปไหนพี่
อยู่อยู่ตรงนั้นนะคะตรงตรงตรงใต้ใต้บอร์ด
ฮะ
ตรงนั้นนะคะที่มันเป็นรางอะค่ะใต้บอร์ด
บอร์ดไว้บอร์ดไว้บอร์ด
ใต้ไว้บอร์ดครับ
กระดานค่ะ
อ๋อ โอเค วันนี้เอาแบบสนุกสนานนะครับวันแรก พี่น้องบอกนัดมาทุ่มหนึ่งมาหกโมงครึ่งพี่ชิงแล้ววันนี้เริ่มเร็วเลยพี่ อาจารย์แต่งตัวไม่ทันเลย โอเค ประวัติศาสตร์จีนเนี่ยห้าพันปีประวัติศาสตร์จีนเนี่ยห้าพันปีนะถ้าคุณดูว่าประวัติศาสตร์ชาติไหนยาวนานที่สุดในโลกประวัติศาสตร์ชาติไหนยาวนานที่สุดในโลกครับ จีนยาวนานเลยครับคือมีการบันทึกที่เป็นข้อมูลที่ยาวนานที่สุดก็คือชนชาติจีนภาษาจีนว่าอูเชียนเนี่ยลิสือประวัติศาสตร์จีนเนี่ยห้าพันปีดังนั้นเนี่ยมากหรือน้อยเนี่ยคนจีนจะรู้เรื่องของอะไรครับพระคัมภีร์ ผมมีโอกาสไปแบ่งปันเรื่องภาษาจีนนะให้กับหน่วยงานต่างๆคือหน่วยงานที่ดีนะคริสเตียนเราพระเจ้าเมตตาเนี่ยใช้ไปอยู่ตามหน่วยงานต่างๆแล้วเวลาเขาเป็นถึงระดับผู้บริหารหรือว่าหัวหน้าบางอย่างเนี่ยเขาเสนอโครงการไปบอกว่าเออเพิ่มเติมความรู้ให้กับพนักงานสอนโดยสอนภาษาจีนเขาก็ไม่เชิญอาจารย์จีนสอนก็เชิญอาจารย์นิกรสอน โอ้สนุกมากครับแล้วพี่น้องก็ติดใจเลยเพราะทำไมเราสอนไม่เหมือนกับพวกนักวิชาการเราสอนแบบมีชีวิตนะ โอ้ภาษาจีนเนี่ยมันมีการประดิษฐ์ตัวอักษรคนจีนส่วนมากไม่รู้เชื่อผมกระทั่งคนจีนยังไม่รู้เลยพวกจีนแท้ไม่รู้ว่าภาษาจีนเริ่มต้นมาอย่างไงนะเวลาเขาประดิษฐ์ตัวอักษรจีนเนี่ยประดิษฐ์ตัวอักษรจีนเนี่ยเขามีที่มาอยู่สี่อย่างเวลาประดิษฐ์ตัวอักษรจีนเฮ้ยคุณจำเอาไว้นะอันนี้เป็นการสร้างสาวกนะพี่น้องฟังเทศน์ คุณประกาศคนจีนเนี่ย คุณเก่งกว่าเขาเนี่ยเขาฟังคุณรู้รู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เวลาเขาประดิษฐ์ตัวอักษรจีนเนี่ยที่มาตัวอักษรจีนเนี่ยมันมีอยู่สี่อย่างหนึ่ง ตัวอักษรจีนมาจากอะไรครับ มาจากอะไรครับธรรมชาติเวลาคนจีนเขาประดิษฐ์ตัวอักษรเนี่ยก็เป็นตัวเอามาจากธรรมชาติเช่นอย่างนี้ อะไรเนี่ย
อาจารย์
เออดวงจันทร์เนี่ยนี่นี่ดวงจันทร์มีเมฆเนี่ยคนจีนก็ทำไมครับเอาละวะเขียนอย่างนี้มาปั๊บปั๊บสุดท้ายก็เป็นอะไรครับ
เยี่ย
เย่แปลว่าดวงจันทร์เนี่ยดวงจันทร์ภาษาจีนนะอย่างนี้ดวงอะไร
ดวงอาทิตย์
เออ เออเออก็เป็นอย่างนี้นะนี่นี่นี่เนี่ย
ตา
เนี่ยอย่างแรกเนี่ยคนจีนเวลาผลิตตัวอักษรเข้ามาจากภาพวาดนะภาพวาดก็กลายเป็นตัวอักษรมาจากธรรมชาติเนี่ยมาจากธรรมชาตินะเช่นอย่างนี้เห็นไหมดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เห็นไหมตาอะไรเงี้ยคือมาจากภาพอะไรครับธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างเวลาเขาประดิษฐ์เนี่ยมาจากธรรมชาติอย่างที่สองเนี่ยมาจากอะไรครับ
สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นอะไรเช่นอันนี้ฮะเห็นไหมมีดอย่างเงี้ย ธรรมชาติไม่ได้สร้างมีดนะมีดมนุษย์สร้างขึ้นเขาประดิษฐ์ตัวอักษรกลายเป็นมีดอย่างนี้เห็นไหม ประดิษฐ์มาจากอุปกรณ์ที่มนุษย์ทำไมสร้างขึ้นอ่าเช่นอย่างนี้ ประตูเนี่ยประตูเห็นไหมก็กลายเป็นอย่างนี้เห็นไหม อันนี้ก็มาจากธรรมชาติแล้วก็นี่อันนี้อย่างสองอย่าง ตัวอักษรจีนหนึ่งมาจากธรรมชาติสองมาจากอุปกรณ์หรือวัสดุที่มนุษย์ทำไมครับสร้างขึ้นมาอย่างที่สามที่มาอักษรจีนคืออะไร คือการจินตนาการ ถ้าพี่น้องดูภาษาจีนนะประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตัวบางคนว่าถึง หนึ่งหมื่น ตัวเนี่ย จะไม่ค่อยมีตัวพวกนี้มากพวกนี้มาจากการอะไรล้วนๆจินตนาการล้วนๆเลยคือไม่มีไม่มีรูปแบบไม่มีอะไรคนจีนคิดมาเลยเรื่องเล่าแล้วก็คิดเป็นตัวขึ้นมาเป็นจินตนาการไม่มีความหมายเลยพวกนี้นะพวกนี้จะน้อยมากในท่ามกลางภาษาจีนพวกเหล่านี้ทำไมครับน้อยที่สุดแต่ที่มากที่สุดในภาษาจีนคือตัวพวกนี้คือตัวนี้
จินตนา
คืออะไรครับ คือมาจากการผสมคำสองคำที่มีความหมายแล้วพอมาผสมกันปั๊บ มีความหมายเพิ่มแล้วเพิ่มขึ้นเป็นหลักปรัชญาของคนจีนอันนี้ ภาษาจีนเยอะจริงๆเลยและถ้าใครเก่งศาสตร์นี่สุดยอดเลยครับคือภาษาจีนแต่ตัวเนี่ยมันเอาสองคำมาผสมกันและได้อีกความหมายหนึ่งอีกความหมายหนึ่งก็คือมีปรัชญาหรือมีเรื่องเล่าของคนจีนประวัติศาสตร์จีนซ่อนอยู่นั้นด้วยเช่นคำนี้เห็นไหมอาจารย์ท่านท่านอาจารย์ได้อ่านว่าอะไรครับ ฮะเยินออกเสียงเลยครับเยิน เยิน คุณคิดไอ้เหยินกับยับเยินนะครับเยิน เยิน เยินเนี่ยภาษาจีนแปลว่าอดทน ดังนั้นคนจีนเนี่ยเวลาเขาผลิตคำว่าอดทนเนี่ยมันมาจากสองคำผสมกันคือคำว่าอะไรครับ
มี
มีด อันนี้คืออะไร
ใจ
หัวใจเห็นไหม เอามีดวางบนหัวใจแล้วปักลงไปแล้ววิธีนึงปักแล้วปักลงไป ก็คือความอะไรครับ ความอะไร อดทนนะอดทน เดี๋ยวนี้นะผมดูรายการอะไรนะของคุณ ชื่ออะไรรายการก่อนช่องสามนี่แหละไม่รู้เรื่องผู้หญิงหรือผู้หญิงหรืออะไรแล้วแต่เขาบอกว่าชีวิตทำไมจะต้องลำบาก เออมีพูดอย่างนี้ด้วยหนังสือผ้าอะไรไม่รู้เขาบอกว่าเด็กมันชอบถามพ่อแม่ชอบสอนเด็กนี้คนเราต้องลำบากก่อนถึงค่อยทำไม ค่อยสบายนะเด็กมันก็ตั้งคำถามทำไมเราไม่สบายต่อไปเรื่อยล่ะสบายตอนเล็กก็สบายตอนโตด้วยทำไมต้องลำบากทำไมชีวิตต้องผ่านการลำบากนั่นแหละ นี่คุณเห็นไหมยุคสุดท้ายมันสอนขัดกับอะไรครับ สอนขัดกับพระคัมภีร์พระคัมภีร์พูดว่าไงเป็นการดีที่เราควรจะแบกแอกในตั้งแต่อะไรครับเด็กน้อย นะจำไว้นะลูกต้องลำบากก่อนสบาย เมื่อวานเนี่ยผ่านหน้าบ้านของคุณชิง จะไปส่งคุณชิง ผมเห็นรถคันนึงนะมันถอย ถอยรถเข้าเข้าซองบ้านนะลำบากมากเลยโอ้โหมันจะไปญี่ปุ่นเลยนะมันพอดีเลยจอดพวกพอดีเลย เวลาถ้าถ้าสมมติผมจอดนะผมก็ทำไมก็เลี้ยวเข้าเลยสู้จอดง่ายแต่ไอคนนี้ไม่ใช่ มันเดินไปหน้าปุ๊บมันก็ค่อยถอยเอาหลังทำไม เอาหลังเข้าอ่ะคำถามมาแล้วทำไมไม่เอาหน้าเข้า
ก็เดี๋ยวตอนออกจะได้สบาย
เออเอออีกทีพูดอีกที อะไรนะ
เดี๋ยวตอนออกก็จะได้สบาย
เออเขายังรู้หลักการเลยพูดตามผมหน่อย ลำบากก่อนค่อยสบาย ถ้าสบายก่อนแล้วลำบากที่หลัง เข้าใจหรือยังครับถอยรถนะถอยไปก่อนลำบากแต่ว่ารถออกทำไมครับ ไอ้ถอยลำบากแล้วนั้นคนเราต้องทำไม ลำบากก่อนค่อย
สบาย
เดี๋ยวนี้อเมริกาสงสัยได้ความคิดจากอเมริกาพวกเนี้ยตะวันตกมันอยากให้เด็กสบายเล็กก็สบายโตก็สบายไอ้เดียว บางบ้านนะเดี๋ยวนี้เลี้ยงลูกนะลูกมันนอนอยู่ห้องเด็กอ่อนเขียนอย่างนี้เลยนะ Please silent baby sleep here โอ้โห แล้วเงียบนะ เข้าบ้านมันเสียงดังไม่ได้เด็กตื่นไอเด็กพวกนี้นะพอโตขึ้นมาตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนะ ไอไอมะพร้าวตกจากต้นมันนึกว่านิวเคลียร์หล่น ภูมิไม่ดีเลยนั้นลูกจำไว้นะลูกลำบากก่อนค่อยอะไร จำไว้นะลูก มันยิ้มยิ้ม มันคิดในใจสบายอย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่ได้ลูกลำบากเนี่ยอดทนนะลูกทุกอย่างต้องอดทนมีดอับอยู่ที่หัวใจนี่อีกคำนึง โชว์เออโชว์เห็นไหมโชว์ก็มาจากสองคำผสมกันนี่คือคำนี้อ่านตามไหนครับจื้อ ต้า จื้อต้าอ่านนะครับ จื้อเนี่ยภาษาอังกฤษภาษาจีนแปลว่าตัวเองจื้อว่าตัวเองต้าเนี่ยก็คือตัวเฮียต้าว่าใหญ่ จื้อว่าตัวเองต้าแปลว่าใหญ่เห็นไหม สองคำนี้ตัวเองกับใหญ่ถ้าคุณผสมกันอ่านพร้อมกันก็อ่านว่าจื้อต้าแปลว่าคนอว ตัว จื้อต้าเนี่ยคนอวดตัวภาษาไทยเนี่ยมีสุภาษิตบอกว่าหมา คนอวดตัวสุภาษิตไทยว่ายังไงหมา หมาเห่าที่ไหน หมาอะไรยกหางตัวเอง เฮ้ยคนไทยเนี่ยลูกหลานจีนคุณรู้เปล่าอพยพมาจากไอ้พวกไทยลือไทยใหญ่อะ ดังนั้นคนไทยเนี่ยจะมีสำนวนคล้ายๆอะไร คล้ายๆคนจีนเอาเชื่อผมสิโอ้โหเอ้ยผมเคยเทศนาคุณแล้วอันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะอ่ะอ่ะ วอวอมาจากอะไร มือถือหอกเห็นไหมมือถือหอกนะคำว่าวอก็คือมือถืออะไรหอกคนไทยก็ลูกหลานจีนดังนั้นคนไทยจะมีสำนวนแบบจีนๆด้วยเห็นไหมจะถือหา เออทำไมต้องไปถือหา คุณดูดิ คนไทยจะมีสำนวนนี้เห็นไหมคุณไม่ถามคนไทยทำไมไม่ถือหาธนูหาเสียมหาทำไมต้องถือหาหอก นี่มือวอมือถือหอกเข้าใจหรือเปล่าครับอันนี้ก็เหมือนกัน จื้อต้าเนี่ยจื้อว่าตัวเองต้าใหญ่จื้อต้าว่าอะไรครับอวดตัวอวดตัว คนสุภาษิตไทยก็มีก็มาจากภาษาจีนเนี่ย คนไทยพูดว่าอะไรครับหมา หมาเลี้ยวหางตัวเองหมา หมาอะไร เออในที่สุดก็เจอผู้กล้า หมาขี้ยกหางตัวเอง เมื่อพูดถึงขี้คุณมีความรู้สึกอะไรหอม หอมหรือเหม็น คุณฟังดีๆนะครับ คนอวดตัวเนี่ย คนจีนทำไมจื้อต้าอวดตัวเนี่ยก็เอาคำว่าจื้อกับว่าต้าเนี่ยมาผสมอีกคำหนึ่ง เอาจื้อไว้บน จื้อไว้บนเอาต้าไว้ล่าง แล้วก็เขียนขีดลงไปปุ๊บ อันนี้อ่านว่าอะไรครับโชออกเสียงครับโช โชอะไรครับเหม็น นั้นคนอวดตัวทำไมครับ เหม็นเหม็นเห็นไหม คนไทยจึงรู้ไง จึงทำไมคุณดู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  มันเกี่ยวอะไรกับหมาเกี่ยวสิครับ ตอนนี้คำว่าเหม็นเนี่ยคุณลบคำว่าจื้อออก มันอ่านว่าเฉียนซึ่งแปลว่าหมา นั้นคนอวดตัวเนี่ยเหมือนอะไร หมาขี้ยกหางตัวเองโอ้โหลึกซึ้งภาษาจีนเนี่ยผมว่าสุดยอดเลยคนไทยน่าจะเรียนรู้พวกนี้นะเนี่ยเห็นไหมคำที่สี่ก็คือประดิษฐ์ตัวอักษรจีนก็คือสองคำมาทำไมครับมาผสมกันเฮ้ยอาจารย์มันเกี่ยวกับอะไร Back to the Bible มันเกี่ยวสิครับเพราะว่าประวัติศาสตร์จีนเนี่ยนะแต่ก่อนคนจีนเนี่ยเขาไม่เรียกว่าประเทศจีนคนจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าจงกัวประเทศจีนก็เรียกจงกัวแต่สมัยก่อนเนี่ยคนจีนไม่เรียกว่าประเทศจีนเขาเรียกว่าอันนี้ครับช่วยอ่านหน่อยครับเซินโจว เซินโจวคืออะไรเซินโจวคือทวีปของพระเจ้า คนจีนเรียกประเทศจีนสมัยก่อนว่าเซินโจวทวีปของพระเจ้าและคนจีนเนี่ยนมัสการอะไรครับ ที่ ฟ้านมัสการฟ้าจึงมีคำสำนวนจีนหลายอย่างเลย เราเทียนโยเย็นสวรรค์มีตา เทียนอี้ฟ้าลิขิต เนี่ยนะมาจากจีนนั่นน่ะเข้าใจตรงนี้ไหมครับโอเคเอาละตอนนี้เนี่ยคุณก็เห็นว่าประวัติศาสตร์จีนมันยาวนานแล้วประวัติศาสตร์จีนมีความหมายโดยเฉพาะสองคำผสมกันเนี่ยมันเอาเรื่องเล่าหรือประวัติศาสตร์ของจีนมาแตะและมีปรัชญาซ่อนอยู่นั้นนั้นภาษาจีนสนุกมากเช่นคำนี้คุณดูสิ นะ อาจารย์ศาสตร์ไม่รู้ท่านอ่านได้ไหม พี่กระดานพี่ลบไม่ออก อ่านว่าอะไรครับเนี่ย อ่านอะไรครับ C ออกเสียงครับ C A B C อ่ะ C รู้ไหมครับ C ภาษาจีนแปลว่าอะไร C ภาษาจีนแปลว่าอะไร อาจารย์ศาสตร์ท่านทราบ อะ ตะวันตกตรงซีหนานเป่ยอันนี้นะถ้าคนไม่เก่งไพ่นกกระจอกเนี่ยจะจำไม่ค่อยได้ ไพ่นกกระจอกเนี่ยจะเก่ง มีตรงซีหนานเป่ย ซีตัวนี้แปลว่าอะไรครับ ตะวันตกคุณเคยดูหนังจีนเรื่องหนึ่งไหมซีโหยจี้ ผมพูดซีโหยจี้ไม่รู้เรื่องหรอกไซอิ๋ว รู้จักยัง ไซอิ๋วก็คือตัวเนี้ยไซอ่ะซี คุณดูดิคนจีนมีความคิดว่าต้องกลับไปที่ซีกลับไปที่ทิศตะวันอะไรครับ ตะวันตกซีโหยจี้ก็ตกคนจีนต้องกลับไปซีคุณรู้ไหมครับภาษาไทยบอกว่ากลับบ้านเก่าเอามาจากไหน สำนวนกลับบ้านเก่าของคนไทยเอามาจากไหน กลับบ้านเก่ามาจากอะไร ทำไมรู้อะ เดี๋ยวผมเทศนาเสร็จผมจะกลับบ้านเก่า กลับบ้านเก่าก็คือตายคำว่ากลับบ้านเก่าคนจีนมาจากไหน มาจากไหน คนไทยอ่ะมากลับบ้านเก่าคนไทยมาจากไหนมาจากคนจีนรู้ไหมครับเขาว่ากลับบ้านเก่าคนไทยเนี่ยใช้คำว่าอะไร เขาใช้คำนี้ครับ ไม่ต้องพยายามอ่านอ่านไม่ได้หรอก เวยซีเทียน อ่านดิครับ กลับบ้านเก่าคนจีนเนี่ยเวยซีเทียนต้องกลับฟ้าทางทิศตะวันตก คุณไปถามคนจีนทำไมไม่กลับฟ้าทางทิศตะวันออกวะ ทำไมไม่กลับทางฟ้าทางทิศตะวันเหนือทำไม คนจีนทำไม อัวอึ่งใจอ่ะอัวอึ่งใจอ่ะแต่พระคัมภีร์มีคำตอบ เพราะคำว่าซีตัวนี้เนี่ยตะวันตกตัวเนี้ยมันมาจากสามคำผสมกัน เลขหนึ่ง ผู้ชาย กราเดน ผู้ชายหนึ่งคน อยู่ในอะไรครับสวน ใคร ใครครับ อาดัม ไม่ได้มั่วนิ่มพี่ของจริงพี่ คำว่าตะวันตกผู้ชายหนึ่งคนอยู่ในอะไรครับสวนถามอาจารย์ท่านสหัสอาจารย์อันนี้อ่านว่าอะไรครับ หนีว่าอะไรครับ หนีแปลว่าผู้หญิง ตอนนี้คุณเอาดิคุณเอาคำว่าหนีไปใต้ไปไว้ที่ใต้ตะวันตกมันอีกคำนึงละ แปลว่าอะไรครับอาจารย์ เนี่ย อาจารย์ตัวนี้ตัวหากินเลย อาจารย์เนี่ยตะวันตกอ่ะตะวันตกอ่ะนี่
Want.
ฮะ เมื่อกี้ใครวันมาแต่ไกลเลย เก่งจังเลยอ่ะ เย้า วัวเย้านี่นี่เย้าเย้าวัวเนี่ยเย้า เย้าว่าอะไรครับ
ต้องการ
ต้องการ คุณไปถามคนจีนเนี่ยทำไมคำว่าต้องการต้องมีผู้หญิงอยู่ใต้ที่ตะวันตก เพราะไอ้ผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยอยู่ในสวนคืออาดัมมันต้องการอะไร การเมีย คุณเข้าใจตรงนี้ไหมครับเห็นไหมภาษาจีนลึกซึ้งไหม มันนะผมว่าต้องเทศเรียนภาษาจีนมั้งมันเนี่ย แต่ไม่เอาต้องเทศหัวข้อนี้ back to the Eden เนี่ยนะเอาละตอนนี้มาดูนะ ผมให้คุณดูนะเนี่ยอันนี้แค่ออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยคุณจะเห็นว่าภาษาจีนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรครับเกี่ยวข้องอะไรครับพระคัมภีร์ตอนนี้มีคำหนึ่งสนุกมาก ช่วยอ่านหน่อยครับ มู่ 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 ช่วยอ่านดิครับ มู่ มู่ มู่แปลว่าต้นไม้ ต้นหนึ่ง มู่แปลว่าต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะแล้วถ้าตัวนี้อ่านว่าอะไร อ่านดิ เอาว่าอันนี้ มู่ มู่แปลว่าต้นไม้ต้นหนึ่งอันนี้ล่ะ อันเนี้ยมู่ถูก คนไทยหลายคนพอเจอนี้มู่มู่ ไม่ใช่มู่มู่ตัวนี้เนี่ยแปลว่าหลินไอ้แปลว่าหลินแปลว่าต้นไม้สองต้น นะเนี่ยหลินแปลว่าต้นไม้สองต้นอีกคำหนึ่ง อ่ะอ่านดิ ว่าแล้วว่าแล้ว มันต้องตอบมู่มู่มู่แน่ อันนี้ไม่ใช่มู่มู่มู่ อันนี้มู่ อันนี้อะไรลิ้นอันนี้ไม่ใช่มูมูมู อันนี้อ่านว่าซันออกเสียงครับซัน ซันเนี่ยภาษาจีนแปลว่าป่า ป่า มู่เนี่ยต้นไม้หนึ่งต้น ลิ้นคือต้นไม้อะไรครับสองต้นเซินแปลว่าป่าสามต้นเลยป่า ป่าเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยคุณดูภาษาจีนสนุกมันมีคำว่าต้นไม้สองต้นด้วยใช่ไหมครับตอนนี้นะถ้าคุณเอาต้นไม้สองต้นอย่างนี้วางไว้ แล้วคุณก็ใส่ตัวย่อของพระเจ้าดูนะอันนี้คือตัวย่อของพระเจ้า นี่คือตัวย่อของพระเจ้าครับเนี่ย คนจีนแต่ก่อนเขียนตัวย่อพระเจ้าเขียนอย่างนี้ คุณเอาตัวย่อพระเจ้ามาใส่ต้นไม้สองต้น